สวัสดีเจ้า ยายดาวจะมาแกงหน่อไม้สด ใส่ผักละ หรือว่าชะอม สั่งผักละมานะเจ้า สั่งมาครึ่งกิโลนะ ที่นี่ก็แบ่งแกงนี่ประมาณ สามขีด เออ เอามาแกงใส่หน่อไม้สดเจ้า ไปเจ้าป้าดาเอาหน่อไปต้มกันเนาะจะเอาหน่อไปต้มน้ำทิ้งสักรอบก่อนเจ้า แกงแบบบ้านๆเท่านี้แหละ แกงใส่ปลาร้าเจ้า ขอต้มน้ำทิ้งสักรอบก่อนเนาะ ต้มสักห้านาทีหรือสิบนาทีเจ้า เจ้า สั่งผักละมาเนาะ สั่งทางเฟซบุ๊กนี่แหละ ครึ่งกิโลเอามาแกงใส่หน่อไม้สด บ่เสียภาษีเจ้า รวมภาษีเนาะถูกๆ ได้กินละเจ้า ต้มน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้วเจ้า ต้มน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้วเนาะ แกงกับกระทะเจ้า เพราะว่าชะอมมันยาวเนาะ ปลาร้าเจ้าปลาร้าโอ๊ย ปลาร้าเอาใส่ตอนนี้เลยเจ้า ปลาร้าบาลาดเนาะ กำเดียวเนื้อมันรุดแล้วป้าดาวจะเก็บกลางมันออกเจ้า เพราะกลางเป็นสิ้นดีเนาะ แต่เจ้าคอยนะเจ้า ถ้าน้ำเดือดเดี๋ยวก็เดี๋ยวเนื้อมันจะรุด เนื้อมันรุดแล้วเขาก็เก็บกลางมันออก แต่ต้องยืนเผานะเจ้า จะทิ้งมาได้ ถ้าเขาลืมกำเดียวกลางมันจะเละขำนี่กะ แต่ถ้าไข่บะหมี่เวลาควรลาบเจ้า มาเนอะเจ้า มาแกงหนอเจ้า เอาพริกใส่เลย ต้มหนอแต่เจ้าละเจ้า ป้าดาวใจพริกขี้หนูเนาะ พริกขี้หนูสดเจ้า แกงหนอใส่ตะไคร้เห็นนะเจ้า แต่ถ้าใส่ผักละนี่ก็ มันแบบใจว่าเหมือน เหมือนเท้าแกงผักละโดยตรงเนาะ แกงใส่แกงใส่หน่อไม้ มันนักมันน้อยเนาะ บะเผ็ดกับบะล้ำนะ น้ำล่างครกเจ้า แกงให้น้ำพริกน้ำเกลือออกก่อน อืม ปีนี้แกงหน่อไม้สดใส่ผักละ ใส่ชะอมกำลังแกงเนาะ ต้องสั่งมาก่อนเจ้า ผักละไทยน่ะเนี่ยเจ้า เอาละเจ้า ทีนี้ก็ชะอมเจ้า ใส่เป็นมัดนี่แหละ โอ้ กินคนเดียวรู้ต่างหูเจ้า มะ น้ำแกงแห้งแน่ๆเลยนี่ เวลาเอาชะอมใส่น้ำถึงแห้งวับวับวับเนาะ นี่เจ้า มะ ป้าดาวสอบใส่เป็นมัดนี่แหละ ถ้าผัก ผักละเยอะๆนี่นะ ผักละหรือว่าชะอมกับอันเดียวกันนะเจ้า แกงชะอมใส่หน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ชะอม วันนี้ยังอย่างกินแน่ แกงหน่อไม้ใส่ผักละเจ้า มะขนาดเจ้า หอมสดสด ยายดาวจะมักขนาดแหละ แม่นละเจ้า มักชะอมเจ้า ไปเมืองไทยนะ สี่ปีก่อนนะนะ ก่อนโควิดระบาดนะ ป้าดาวกินทุกวันเลย <coughs> ปีสาวไปการตอนเจ้าเนาะ จะซื้อมาเฮ้อทีละสามมัดสี่มัด มัดเสาห้าบาทนั่นนะ มัดน้อยจะบ่เอา กำกินวันค่ำวันค่ำเลย บ้านทำมันถูกกันเนาะ มะ <laughs> คนมันมักเนาะ คนมันมากอีกอะ เจ้าแกงไปเจ้า โอ้ น่ากิน หอมเต็มบ้านเลย ข้างๆนี่ปัจจุบันโอ้ บ้านที่แกงมาอย่างนี้มันเนาะ คนญี่ปุ่นคนเกาหลีซ้ำนะเจ้า อยู่ข้างๆนี่ อืมอร่อยเจ้า แกงเรานี่นะจะไปฮื้อเค็มนะเจ้า สมมติว่าเขาทำเค็มในหม้อนะ เขากินมาหมดมันก็มันจะเค็มเจ้า มันจืดมันจางเขาเอาไปเติมในถ้วยเจ้า ผงชูรสเจ้า ผงชูรสก็แล้วแต่ชอบเนาะ เจ๊ดาวน้ำโอเคแห้งแน่นอนเจ้า มันเป็นอย่างเจ้าเติมทีหลังเนาะ <coughs> แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงหน่อไม้ใส่ผักละ แกงหน่อไม้ใส่ชะอม เหมาะขนาดละเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า พบกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อ จำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ